ปรับเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ โอ้ ลองวิ่งแบบใหม่ไปสุสานจัง ไปสุสานคือเจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อ๋อแต่ลืมไปมันมีเซียอาจจะไม่เจอก็ได้ โคอีกแล้ว อะไรหนู มองหน้าหาเรื่องเหรอ รอหมอกดิ รอหมอกดิ ไม่วิ่งผมก็รอหมอกดีครับ มารอสตันอย่างเดียวนี่มันไม่ได้นะเว้ย หมด เออ เรียบร้อย แตกสิครับ อืม อ้าว ไม่มีเก้าอี้ตรงนี้ชิป จะโดนโคดักยิงไหมนอ โดนเซอร์ไพรส์ไหมนอ ทำไมเป็นคนแบบนี้ น่าจะมีแบบยกกรงเล็บขึ้นมากันอะไรอย่างนี้หน่อย จะทำได้ไหม จะทันหรือเปล่า วิ่งโคตรไว วิ่งเป็นหมาเลยครับ ไอ้ยะ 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 ใช่ใช่ เราเกิดหลุมหลังเครื่องคงไม่มีใครมาปั่นแล้วนะ แล้วทำไมเรามาเจอ เจอกันอีกแล้ววะ แล้วโคก็ไม่ปั่นเครื่องเก่าเลยนะประเด็น ไม่มีปืนแล้วนี่พ่อหนุ่ม วิ่งไปช่วยปะเรา มาแล้วครับ วางพิปเปอร์ไปหนึ่งอัน โหนกนกมาแล้ว ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ทิชชู่นายบูลลี่ฉันไว้เยอะ ฉันขอล้างแค้น ทำไมเก้าอี้ตรงนี้มันไม่มีวะงง นานมากเลยนะที่จะไม่เห็นเก้าอี้ตรงนี้ โอเคเราจะเหลือเครื่องนี้นู้นนั้นนั้นอ่ะฮะ เอ่อ หุ่น หุ่นจำได้ว่าอยู่ผมแดงดีกว่า คนกำลังถอดปิปเปอร์นู้นอยู่ นี่ไงหุ่นอยู่นี่ ต้องไล่หุ่นสินะ โอ้โหพี่ ใจพี่มันช่างแข็งแกร่ง เฮ้ยนึกว่าอุดได้ไหมตะกี้เสียหมอกกับหุ่นไปแล้ว โอ้ยหมอกไม่โดน บ้าจริงเอามีปีเปอร์อยู่แล้วโอเคสวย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  ว้าว เราจะเดินไปตีหุ่นมันยังไงให้ทันวะ ปล่อยไว้ก่อนก็ได้วะแม่ง <laughs> เดี๋ยวหลุด เราก็เจ็บกันหมดแล้วมาถึงไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้วมาแล้ว ไม่น่าทักเลย เหลือเครื่องเดียวแต่มันคงไม่มีปาฏิหาริย์ใด ที่ทำให้หุ่นปั่นเสร็จหรอกนะ อืมเย้ ผมจะไม่เสมอจนขึ้นมังกรหรอกครับนี่ <laughs> ชนะแล้วพูดได้ <laughs> เอ้ยโอ้ใกล้จะมันติสองแล้วสี่ดาวแล้ว